ไว้ใจทหารมากกว่าการตรวจสอบผ่านทางกระบวนการอื่นๆหน่วยงานอื่นๆเหรอคะ
ดูเหมือนเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี้ยเราอยากจะไว้ใจทุกฝ่าย
ค่ะ
ที่ให้ กระตุ้นเตือนให้มีสำนึกต่อหน้าที่ของสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์
ค่ะ
ในเครือข่ายนี้นะก็ประกอบด้วยนักวิชาการนะฮะแล้วก็ผู้ประกอบอาชีพอิสระแพทย์วิศวกรนักบัญชีนักกฎหมายและประชาชนทั่วไปเนี่ยทุกคนก็สละเวลาสละแรงกายแรงใจกำลังทรัพย์ส่วนตัวเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
ร่วมทำงานก็เพื่อประเทศชาติเห็นว่า สถานการณ์มันแย่แล้วนะครับก็มาทำทุกคนก็มีภาระหน้าที่เต็มไม้เต็มมือหมดแต่ก็ยังเสียสละมาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะกระตุ้นให้ทุกฝ่ายตำรวจก็ไม่เราบอกพูดคำว่าตำรวจเนี่ยแต่จริงๆก็มีอีกหลายส่วน
ค่ะ ค่ะ
เราไปเห็นบทบาทของตำรวจบางส่วนที่เราไม่ถูกใจแต่เราก็เชื่อว่ามีตำรวจหลายหลายคนหลายฝ่ายเนี่ยที่ยังมีความสำนึก ในหน้าที่อยู่ที่จะต้องกระทำ
ค่ะ
นะ
รัฐบาล นะซึ่งพยายามที่จะใช้กลยุทธ์ทุกวิถีทางเลยในการที่จะยึดอำนาจรัฐไว้ให้ได้ คือปัจจุบันมีอำนาจรัฐอยู่ในมือแล้วแล้วก็จะยึดครองให้ยาวนาน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เพื่อที่จะประกาศหรือว่าต่อสู้ทุกวิถีทางว่าสิ่งที่เคยกระทำมาแล้วถูกกล่าวหาว่าผิดไม่ผิดจะยืนยันว่าตนเองถูกต้องและบริสุทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพันธมิตรเนี่ยเป็นฝ่ายที่ ต่อต้านรัฐบาลชัดเจนและบอกว่าอดีตรัฐบาลมาและก็รวมทั้งรัฐบาลตัวแทนเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรมไม่ถูกต้องนะแล้วก็ทำสิ่งที่ผิดมาต้องการที่จะให้มีมาตรการ ทางกฎหมายที่จะดำเนินการนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่อสู้กันมาตลอดนะครับและก็พันธมิตรนั้นในการต่อสู้มาในช่วงต้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่ทำให้การเมืองภาคประชาชนเนี่ยเติบโตอย่างน่าสนใจมากไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเลยนะที่การเมืองภาคประชาชนสามารถรวบรวมผู้คน แล้วก็มีผู้สนับสนุนมากทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดและเป็นลักษณะของการสนับสนุนเชิงอุดมการณ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
คนในสังคมเวลามองเนี่ยไม่รู้ว่าประเด็นหลักที่ต้องการในการเรียกร้องในปัจจุบันคืออะไรอย่างเช่น เคลื่อนขบวนไปที่สภาใช่ไหมครับเพื่อคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญพอรัฐบาลไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป้าหมายมันก็ไม่ชัดเจนนะครับผมคิดว่าอันนี้คือปัญหาใหญ่มากๆของการเคลื่อนในรอบปัจจุบันว่าวาระทางการเมืองหลักที่ทำคืออะไร ที่ผ่านมาพันธมิตรพยายามจะพูดเรื่องที่มันเป็นเรื่องเชิงโครงสร้างอย่างเช่นเรื่องการเมืองใหม่ใช่ไหมครับเรื่อง70-30แต่ว่า พอผลักเรื่องการเมืองใหม่ไปไม่ได้เนี่ย ก็น่าเสียดายเหมือนกันซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่าน่าจะผลักต่อนะครับในแง่ของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเนี่ยว่า ต่อให้คนในสังคมไม่เข้าใจว่าการเมืองใหม่ของพันธมิตรคืออะไร70-30คืออะไรเนี่ยแต่ในแง่ของการเปลี่ยนโครงสร้าง ถ้าพันธมิตรหรือแกนนำพันธมิตรทั้ง5คนเนี่ยเชื่อเรื่องพวกนี้จริงๆเนี่ยไม่ควรจะหยุดแต่ปรากฏว่าเขาหยุดเพราะเขารู้สึกว่าในทางการเมืองเขาพูดแล้วเขามันผลักไม่ได้
ค่ะ
มันทำให้การเคลื่อนของพันธมิตรรอบนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องการสู้เชิงยุทธวิธีมากๆนั่นก็คือใช้กำลังมวลชนเข้าไปปิดล้อมจุดยุทธศาสตร์ต่างๆซึ่งผมคิดว่า การเคลื่อนไหวในเชิงยุทธวิธีแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้นำไปสู่การเปลี่ยนโครงสร้างหรือการทำให้คนในสังคมเข้าใจว่าพันธมิตรคิดอะไรอยู่นะครับคือมันเป็นการเคลื่อนไหวที่มีพลังในแง่ที่พันธมิตรเนี่ยมีมวลชนที่แน่นอนอย่างที่อาจารย์สมบัติว่าไว้แต่ปัญหาของการต่อสู้ทางการเมืองที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากๆอันหนึ่งคือมันการเมืองไม่ใช่เป็นเรื่องของการกลุ่มมวลชนของเราให้ได้อย่างแน่นหนาที่สุดอย่างเดียวแต่คือการสื่อสารทางการเมืองกับคนกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่พวกเราด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยพันธมิตรมีปัญหานี้ค่อนข้างเยอะก็คือว่าคนกลุ่มที่ไม่ใช่พันธมิตรนะครับคนกลุ่มที่อาจจะไม่ชอบพันธมิตรหรือคนกลุ่มที่เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับไม่เข้าใจว่าการเคลื่อนไหวรอบนี้มันมีความหมายทางการเมืองอะไรนะครับ
มันยืดเยื้อยาวนานเกินไป ลักษณะนี้เนี่ยคนที่อยู่ในกลางวงเลยเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาทางจิตใจ มันเกิดความอึดอัดคับแค้นและการแสดงออกมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีเรื่องที่โอกาสที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้น
อันนี้ในทางการแพทย์เลยนะคุณหมอใช่ไหมคะ
คนภายนอกเนี่ยใครลองมาอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัดคับแค้นขนาดนี้นะครับมันจะพฤติกรรมจะเปลี่ยนไป
เหตุการณ์ไหนชัดที่สุดคะคุณหมอ
อะไรนะครับ
มีลักษณะเหตุการณ์ไหนที่เกิดขึ้นจริงชัดที่สุดไหมคะ
ตัวผมเองเนี่ยบอกเลยบอกพออภิปรายไปพูดไปพูดมาเนี่ยมันเกิดเริ่มมีคำพูดที่ด่าทอหยาบคายอะไรเกิดขึ้นมาแล้วสังเกตไหมมันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วพอคนนอกนี่คนก็ มีตักเตือนมาหรือว่าต่อว่ามาหรืออะไรบอกว่าทำไมคนนั้นเป็นอย่างนี้ ผมบอกได้เลยมันเกิดจากการที่ มัน ยึกยักกันอยู่อย่างนั้นน่ะมัน ไม่สามารถที่จะแก้ไขมาทันทีมันเกิดความอึดอัดคับแค้น
เอาทหารเข้ามาแทรกแซงซึ่งผมคิดว่ามันก็ยังเป็นประเด็นที่ทุกวันนี้ก็ยังพูดกันอยู่ใช่ไหมครับว่า ยังมีความพยายามจะให้ทหารเข้ามาแทรกแซงแล้วผม ไม่เชื่อเลยว่า คืออย่างที่อาจารย์สมบัติพูดหรือว่าหลายๆท่านพูดก็ดีว่า เราจะให้ทหารเนี่ยทำแบบที่ไม่เคยทำเนี่ยผมคิดว่า ในแง่ประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย มันหาไม่เจอที่มัน <laughs> มีช่วงที่กองทัพแสดงให้เห็นว่าจะเป็นคนไกด์ democracy ในประเทศนี้ขึ้นมาได้ใช่ไหมครับหรือว่า โอเคอาจจะมีคนบางคนบอกว่าสมัย2475เกิดขึ้นใช่ไหมครับกองทัพมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นมาแต่ว่ามันก็มีลักษณะเฉพาะของกองทัพในเวลานั้นมากพอสมควรอย่างเช่นผู้นำกองทัพเป็นผู้นำกองทัพอีกรุ่นหนึ่งซึ่งไปเรียนต่างประเทศแล้วรู้ว่าประชาธิปไตยทำงานยังไงรัฐธรรมนูญทำงานยังไงอย่างเงี้ยแล้วผมคิดว่าในบริบทปัจจุบันอย่างนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างนี้เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างยากมากที่จะพูดเรื่องกองทัพให้กลับมาเป็นเรื่องของการนำประชาธิปไตยหรือผู้พิทักษ์ประชาธิปไตยนะครับผมคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยปัจจัยพื้นฐานก็คือผมอาจจะแตกต่างจากคุณหมอหรือว่าอาจารย์ก็คือว่าผมมีความรู้สึกว่าคนที่เขาเลือกพรรคพลังประชาชนหรือพรรคไทยรักไทยเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่ไม่รู้เรื่องการเมืองหรือว่าถูกรัฐบาลมอมเมาผมคิดว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่เข้าใจการเมืองดีพอสมควรนะครับแต่เขาตัดสินใจเลือกด้วยเหตุผลทางการเมืองบางอย่างซึ่ง เราอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้แต่ว่า คนเหล่านี้มีอยู่จริงและเป็นคนจำนวน16ล้านคนในประเทศนี่คือปัญหาพื้นฐานที่ผมคิดว่าจะต้อง จัดการให้ได้ว่าจะอยู่กันยังไงนะครับคือถ้าเรามองตราบใดที่เรายังมองว่าคน16ล้านคนที่เลือกพลังประชาชนหรือเลือกไทยรักไทยเนี่ยเป็นคนที่ไม่เข้าใจการเมืองเป็นคนที่ถูกนักการเมืองหลอกหรือซื้อเสียงเนี่ยผมคิดว่า โจทย์ในการมองมันก็จะบิดไปอย่างเช่น จะทำยังไงให้คน16ล้านคนนี้มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตั้งน้อยลง